จากกระแสในโลกออนไลน์ที่ผ่านมา ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ พฤติกรรมของผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายเด็กผู้หญิงอายุไม่เกินสามขวบ
นี่มันหนีแม่มาแล้ว
อย่างโหดร้ายทารุณ จนชาวบ้านละแวกใกล้เคียงอดทนไม่ไหว หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปวิดีโอ และเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ ซึ่งในคลิปดังกล่าวได้สร้างความสะเทือนใจแก่ผู้ที่ได้ชม และส่งผลทำให้มีการจับกุมตัวผู้หญิงผู้ก่อเหตุ
ไอ้น้องที่ถูกทำร้ายร่างกายนะฮะจริงๆแล้วเขาก็เป็นแม่อ่ะแม่แม่จริงๆนั่นแหละฮะ แล้วทีนี้ว่าในความที่เป็นแม่ของตัวเองเนี่ยคือตัวเขาเองอ่ะพูดง่ายนะเคยเคยมีแฟนตั้งแต่อายุสิบสาม อ่าสิบสามแต่ตอนที่มีมีบุตรนะฮะมีบุตรในอายุสิบแปด อายุสิบแปดนี่มีบุตรคนแรกนะอ่า แล้วก็ อ่าปัจจุบันเนี่ย แฟนเขาเนี่ยอ่าอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณสักแปดเดือน แต่พ่อเขานี่โอเคนะที่จะจากการลงพื้นที่แล้วสอบถามนะครับพ่อพ่อเลี้ยงคนใหม่เนี่ยโอเคแล้วน้องที่ถูกทำร้ายนี่คือพ่อคนที่สอง อันนี้ส่วนมากมันก็จะมาจากครอบครัวทั้งนั้นนะฮะคือคือปัญหาครอบครัว คือแม่นี่ไม่มีพ่อแม่ขาดการ เลี้ยงดูที่ดีอ่าขาดการเลี้ยงดูที่ดีอ่าการแล้วก็อีกอย่างไม่ได้เรียนหนังสืออ่าไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็เป็นลมชักนะ พอมีลูกลูกคนแรกนี่ก็เรียนรู้สึกจะอยู่ประมาณปสองละ แล้วลูกคนนี้เนี่ยเพิ่งประมาณขวบกับสี่เดือนนะฮะที่ถูกที่เราดูในคลิปในคลิปนะฮะนะก็ขวบสี่เดือนแล้วก็ถ้าดูจากพื้นๆเนี่ยเขาทำเขารักลูกไหมเขารักลูก แต่ด้วยความ แกเป็นลมชักแล้วต้องกินยาถ้าขาดยาเมื่อไหร่นะแกจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือบางทีลูกร้อง มากเพราะเด็กวัยเนี้ยเราต้องยอมรับเลยว่า เขาจะเรียกร้องความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะอ่าคือคืออยากรู้อยากเห็นด้วยอ่าอยากเรียกร้องความสนใจแล้วก็อยากดูโน่นดูนี่วิ่งโน่นวิ่งนี่เนี่ยบางทีแม่ตามไม่ทันนะ ก็ใช้วิธีการดุด่าใช้วิธีการดึงอย่างที่เราเห็นนะถามว่ารุนแรงไหมมันก็รุนแรงอะนะฮะแต่บาดแผลไม่มีเพราะเขาวันนั้นเขาใช้ไม้ไม้ไม้ใบจากอะตีเสียงมันจะดังอ่าดังแปะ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 เนี่ยคนดูแล้วรู้สึกว่าพอออกคลิปเนี่ยเราทุกคนเนี่ยก็ต้องต้องต้อง
นี่มันหนีแม่มาแล้ว
อ่า ต้องเห็นว่ามันรุนแรงแต่เราก็ได้คุยกับแม่เขาว่า ต่อไปอย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะมันก็มีวิธีการหลายๆฮะเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ใช่อยากให้เด็กอะ ออกจากครอบครัวหรอกนะคนที่เลี้ยงที่ดีที่สุดก็คือคนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แต่ทีนี้เราจะปรับ แม่เขายังไง ปรับแม่เขายังไงคือหมายถึงปรับสภาพแม่ให้อยู่กับให้ลูกอยู่กับครอบครัวด้วยความสุขนะตอนนี้นะฮะเด็กเราก็ คือแรกๆนี่เราต้องแยกเด็กก่อนเพื่อที่จะมาปรับพ่อแม่ ปรับแม่หมายถึงว่าปรับสภาพของแม่นะฮะให้ให้ให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตใจ คือเด็กนี่เราเอาไปตรวจ ที่โรงพยาบาลชลบุรีแล้วเนี่ยบาดแผลไม่มีไม่มีเขียวช้ำดำอะไรเพียงแต่อาจจะมีตามภาษาเด็ก ถลอก เก่าๆนะเก่าๆที่เป็นแผลที่หายแล้วอ่ะอันนั้นแล้วเนี่ยไอ้เขียวช้ำตอนที่แม่โดไอ้ที่ที่แม่ตีนะตอนนั้นไม่มีอันนี้เราเข้าไปตรวจนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เอาเด็ก อยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมก็คือเอาไปฝากไว้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะคือให้เกิดความปลอดภัย ชั่วคราวแล้วเราก็ต้องมาปรับสภาพแม่ แม่นี่สามารถเลี้ยงดูได้ไหมอะไรไหมการการที่ไปอยู่บ้านพักเด็กและครอบครัวเนี่ยไปเยี่ยมได้ เราก็เราก็ต้องมาประเมินครอบครัว ประเมินแม่ แม่นี่สามารถที่จะเลี้ยงได้อะไรได้เนี่ยมันมันมีวิธีโดยใช้วิธีสังคมสงเคราะห์และก็ทางจิตวิทยาเนี่ยเข้าไปประเมินอยู่ดีๆเราไปประเมินไปแยกออกมานี่เราก็ไม่ใช่คือทำยังไงให้มันอารมณ์อร่วยทางที่ดีเนี่ยแม่กับลูกนี่ไม่ไม่สมควรที่จะ แยกกันอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าถ้าในสภาพจิตอย่างนี้เนี่ย สังคมก็ต้องประนามใช่ไหมฮะต้องประนามแล้วนี่ต้องต้องบอกเลยว่า สำนักงานพัฒนาสังคมโดยเราให้เจ้าที่สังคมสงเคราะห์นี่ไปประเมินครอบครัวไปประเมินครอบครัวเป็นช่วงช่วงช่วงอยู่อยู่สักระยะหนึ่ง ถ้าแม่เขาปรับสภาพได้ เราก็จะคืนเด็กลงคืนสู่ครอบครัวแต่ถ้ายังปรับไม่ได้เราก็ มีวิธีการ หลายอย่างนะคือตอนนี้ต้องต้องให้ให้โอกาสและให้ ให้อภัยแม่เขาด้วย
เหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งในหลายกรณีที่คนในครอบครัวเลือกใช้กำลังในการตัดสินปัญหา ซึ่งการใช้ความรุนแรงนั้น ผู้ที่ถูกกระทำจะได้รับผลกระทบทั้งต่อร่างกายและจิตใจ รวมทั้งคนที่อยู่รอบข้าง ดังที่มีตัวอย่างให้พบเห็นตามหน้าสื่อต่างๆอยู่ทุกวัน เช่น กรณีพ่อทุบตีแม่ เด็กก็อาจจะถูกทุบตีไปด้วย เด็กที่ถูกทุบตี ทำร้ายหรือได้เห็นความรุนแรง ก็จะฝังใจเรื่องความรุนแรง เด็กจะเข้าใจผิดว่าปัญหาแก้ไขได้ด้วยความรุนแรง นอกจากนี้การอยู่ในภาวะแวดล้อมที่มีความรุนแรง เด็กจะซึมซับเลียนแบบพฤติกรรมรุนแรงโดยไม่รู้ตัว และเด็กจะกระทำความรุนแรงต่อเพื่อน เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีโอกาสกระทำรุนแรงต่อครอบครัว ต่อสัตว์เลี้ยงของตนเอง
ถ้าไม่ได้มีการแก้ไขนะฮะไม่ได้มีการเลี้ยงดูที่ถูกถูกต้องเหมาะสมเนี่ยโอกาสที่จะ เป็นผู้กระทำเด็กจากที่เคยถูกกระทำเป็นผู้กระทำเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละเหมือนกับแม่เด็กที่ผมบอกว่าเนี่ยสังคมเขาเคยคือเขาเขาเป็นคนที่ถูกกระทำมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เล็กๆเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรอย่างนี้นะเห็นไหมเหมือนมันก็เหมือนกับพอโตขึ้นมาเนี่ยบางทีเห็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดา พอเป็นเรื่องธรรมดาแต่สังคมเรายอมรับไม่ได้อย่างอย่างที่ที่แม่ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะฮะอันนี้นะครับ คือ คือพูดง่ายนะมันต้องดูที่ตัวเองก่อน อ่าบางทีชิงสุกก่อนห่าม ไม่ได้สร้างความเข้าใจกันเลยเพราะแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ภาวะเศรษฐกิจภาวะ การหางานทำการตกงาน ความยากจนนะบางทีหา รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะมีมีเรื่องของความรุนแรงนะในครอบครัวเกิดขึ้นนะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องเริ่มจากตัวเองเรามีความบางคนที่จนแต่มีความสุข ครอบครัวค่อนข้างที่จะมีความสุขบางคนนี่หาได้แล้วก็ยังไม่พอยิ่งอยากจะหาโดยที่ไม่ได้ดูแลครอบครัว การพูดคุยของสามีภรรยา ในเรื่องดีๆเรื่องดีๆเรื่องการสร้างค่านิยมที่ดีสร้าง วัฒนธรรมประเพณีในครอบครัวของตัวเองให้ดีให้รู้จัก มีความรับผิดชอบยังไงอะไรยังไงเนี่ยทุกคนนี่รู้ตัวหมดอะ เรื่องเรื่องดีไม่ดีเนี่ยทุกคนรู้ตัวแต่ทีนี้จะยอมรับขนาดไหนนี่มันต้องขึ้นอยู่กับ ตัวเองก่อนนะพอตัวเองดี ลูกเมียดี ครอบครัวนั้นรับรองว่ามีความสุข
จริงๆแล้วทุกทุกคนในสังคมก็คงจะรู้สึกเหมือนกันกับจีน่านะคะ ก็คงจะเป็นความรู้สึกที่เรียกได้ว่า ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น คือเป็นความรู้สึกเป็นหดหู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมีทางแก้เสมอ แล้วก็สังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรที่จะช่วยดูแลด้วย ไม่ใช่ว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้รับการ เขาเรียกว่าถ้าเกิดสมมติครอบครัวของเขามีปัญหาไม่ใช่ว่าสังคมจะทอดทิ้งนะคะ จริงๆแล้วคนรอบข้างเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่า ใครๆก็แล้วแต่ที่ที่ในครอบครัวเขามีการไปขอคำปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องมีการให้สิ่งดีๆกับเขานะคะ ไม่ให้เขาเนี่ยไปหลงทำอะไรที่ผิดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งรอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย ก็อยากจะฝากถึงก็คงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ ที่ให้ดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิดค่ะ
จะเห็นได้ว่าความรุนแรงถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูก ถ้าเราปล่อยให้ความรุนแรงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ความรุนแรงนั้นก็ยังอยู่ในสังคมต่อไป จึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องหยุดการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ที่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้การใช้ชีวิต เพื่อไม่ให้ถ่ายทอดเป็นวัฏจักรที่ไม่ดีสืบต่อไป ทีมข่าวเคเบิลทีวีไทย พี ที วี ศรีราชา รายงาน